กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Mom's Room นะคะ ยังคงอยู่กับคุณแม่ขวัญค่ะหม่อมหลวงพลอยณภัทรลีนุตพงศ์นะคะ เมื่อเบรกที่แล้วพูดคุยกันถึงเรื่องราวการที่คุณแม่ไปช้อปปิ้งทั้งวัน Midnight Sale พอกลับมาบ้านปุ๊บปรากฏว่าลูกเนี่ยคุณพ่อนึกว่าลูกอารมณ์ดี
มีได้เซล
เพราะว่าคุณแม่ได้ไปช้อปปิ้งแต่ความจริงแล้วลูกอยาก
ลูกสนุก
ลูกบอกไม่ไหวแล้วแม่
จะออกมาแล้ว ก็คือไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล
ค่ะ
ให้คุณแม่เล่าต่อได้ไหมคะว่าตื่นเต้นขนาดไหนคืนนั้น
ก็เราตอนเช้าไปหาคุณหมอคุณหมอตกใจมากคุณหมอบอกเข้าเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ
admit เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจับไปอยู่ห้องอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบขวัญก็บอกไม่ได้ขอกลับบ้านก่อนรักสวยรักงามใช่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะขวัญแบบไม่ได้เราไม่ได้เตรียมพร้อมมาอย่างเงี้ยค่ะ
ห้องรอคลอดอะไรอย่างนี้เนาะ อ๋อไม่ได้ต้องเตรียมต้องเตรียม
ยังไม่ได้เสริมยังไม่ได้ทำผมยังไม่ได้ทำหลายอย่างยังไม่ได้เก็บของเสื้อผ้าไม่ได้บอกไม่ได้ขวัญต้องกลับก่อนหมอแบบยืนกรานมากไม่ได้กลับไม่ได้เลยตอนนี้กลับไม่ได้แล้วใช่หมอไม่อนุญาตอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ชอบจังเลยอ่ะ ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมคือคนเราเลยยิ่งท้องแรกอ่ะมันจะไม่รู้สภาวะตัวเองเลยว่าตอนนี้เนี่ย
ไหว
อ๋อ
เราจะไปไหมแต่เธอยังยืนยันว่าเธอขอกลับบ้านไปเตรียมของไม่ได้มี
ไม่ไหว อ๋อ
ไม่ฟังคุณหมอไม่ฟังคุณหมอด้วย
ความกลัวใดๆชอบจังเลยอ่ะวันนี้สามีมาด้วยนะคะ
ใช่ มาด้วยค่ะ
ภรรยาเป็นคน active มากเลยนะคะคุณสามี
แต่คือวันนั้นคุณหมอก็ไม่ได้ให้กลับ
ไม่ให้กลับ
ไม่ให้กลับค่ะเราก็ต้องอยู่เราให้สามีแบบต้องบอกเรารายละเอียดยิบเลยต้องหยิบอันนี้มานะเอาอันนี้มานะต้องเอา
ใช่ไหมคะ
บอกเอง
อุปกรณ์ ครีมต้องเอามาให้ครบนะ10
อืม
ขวดอะไรกลัวมาก
อ๋อ 10 ขวบ
แล้วมีชุดแบบชุดที่เตรียมจะใส่วันออกจากโรงพยาบาลใช่ไหม
ชุดเตรียมใช่แต่เรายังไม่ได้แพ็คไว้เพราะมันอีกหลาย
หลายว
เพราะจำได้ว่าเป็นคนี
อาทิตย์อยู่ใช่ค่ะ
ค
เรื่องเยอะเรื่องเสื้อผ้าเหมือนกันจำได้ว่าออกจากโรงพยาบาลเราต้องชุดนี้อย่างนี้อย่างนี้เพราะเดี๋ยวต้องถ่ายรูปคนมาเยี่ยมเนาะ
แต่จริงๆกะจะเตรียมไว้สักประมาณแบบ 35หรือ30อะไรกว่าวีคอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ
ค่
34 ไม่
ก็ถือว่าเร็ว
ะ
ได้เลยไม่ได้คิดว่าจะเตรียมไว้เลย
แล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วเป็นไรไหมอะคะ33 วีคแล้วจะคลอดอะค่ะ
คือหมอบอกตอนน้องก็ไม่พร้อมนะคะเรื่องปอด
นั่นน่ะสิ
อืม
ใช่หมอบอกไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้เด็ดขาดคุณหมอก็พยายามแบบ ใส่อะไรสักอย่างสารอะไรที่แบบให้แบบไม่ให้แบบมดลูกบีบตัวค่ะ
ค่ะ
อ๋อให้
อ๋อก็คือยากันแท้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก่อน
คลาย ใช่ยาใช่ประมาณนั้นค่ะหรืออะไร
อืมคือยังรักษาครรภ์ไว้ให้นาน
ไม่ให้คลอดก่อนกำหนด
ใช่ยังต้องคีบไว้
ที่สุด อีกกี่วันคะ
คุณหมอก็พยายามนึกว่าจะแบบหายแบบที่แบบบีบตัวปรากฏหมอมาดูตลอดมันไม่ได้หมอก็เลยบอกว่า
อ่า
ค่ะ
สงสัยต้องหาฤกษ์แล้วล่ะรู้อีกนี่ต้องมีฤกษ์
อ๋อจริงป่ะ
อา
เพราะบางท่านเป็นอย่างนี้ไปโรงพยาบาลแล้วก็ได้รับยาแล้วสามารถกลับไปอยู่
ค่ะ
ใช่
อีกเป็นเดือนเดือนจะมี
อืม
เออ
คน
อาจ
มัน
ไปไปมา
จะคลอดได้ครบ
ก็ยังนึกว่าเป็นอย่างนั้น
มา
กำหนด
ตอนแรกค่ะ
แต่อันนี้
เลย
คุณหมอบอกเอาไม่อยู่แล้ว
ไม่ สรุปข้อจริง
คลอดไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะตอนนั้น
ยืดไปอีกกี่วันคะ
ก็ยืดออกไปน่าจะประมาณ2-3 วันค่ะหาฤกษ์ใช่ค่ะ
เองเหรอ ก็คือ33 วีคอยู่ดี
ประมาณคุณหมอก็บอกว่า3-4ไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โหก็กลายเป็นทางบ้านไปหาฤกษ์แล้วก็ต้องนัดผ่าคลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หูอย่างนี้เด็กออกมาก็ต้องตัวเล็กเหมือนกันนะ33 วีค
ก็ออกมาประมาณ3 โล 3.06อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
โอ้
ค่ะ
นี่เหลืออีกเดือนกว่าๆจะครบกำหนดแต่ว่าออกมาก่อน
น้องก็ตัวใช่ ค่ะ
โห
3โล
โหอุ้ยน่ารัก
3 เห็นบอกว่า3,060 กรัม
ดูหน้าก็รู้เลยว่าเป็นน้องผู้ชายอ่ะเนาะหน้าเขาแบบแมนเลยอ่ะน่ารักน่ารักมากอ๋อ
ใช่
โอ้ยแต่ว่าแบบโอ้ยจริงๆแม่ตุ๊กถ้ารอครบกำหนดก็อาจจะตัวใหญ่
คุณแม่สวยเนี่ยคุณพ่อก็หน้าตาดี
ตัวใหญ่
มากเลย
อาจจะ 4
กว่านี้ใช่
นะคะ
โลนะพี่ตุ๊กว่าเพราะเหลืออีกตั้ง2 เดือนไหมคะถึงไหม
อืม
ยัง
เกือบ 2 เดือนเหมือนกันนะเหลืออีกตั้งเกือบ2
ไม่น่าทันกันค่ะ
เดือนรวมทั้งน้ำหนักแม่น้ำหนักลูกอะยังไปได้เยอะอะเนาะอันนี้คือของแม่ก็เต็มที่ของลูกก็เต็มที่
แม่ไม่น่าได้ละ
ไม่แล้วคุณผู้ชมคะคือท้อง อาทิตย์หลังๆไตรมาสสุดท้ายน้ำหนักจะขึ้นเร็วด้วยเราไม่อยากจะคาดการณ์แม่ขวัญเลยเดี๋ยวให้ดูท้องสองของแม่ขวัญแล้วกันก็กลายเป็นเด็กชาย
มันจะมาไว <laughs>
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ทีทัศน์ค่ะ
น้อง
ทีท้าน้องชื่อ
ทีท
ค่ะ
เพราะ
า
ค่ะ
ความหมาย
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะคุณแม่
ชื่อทีแต่ว่าเขาก็อยากให้เรียกทีทัศน์อย่างเงี้ย
อ๋อชื่อที
เนาะเพราะมันก็สั้นแล้วน่ารักอยู่แล้วเขาคือใครคะที่อยากให้เรียกน้องทีทัศน์
ค่ะ ใช่ค่ะ น้องค่ะใช่เขาเรียก
อ๋อ
อุ้ยตาย
ทีทัศน์
มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วเนอะความหมายมาจากไหนคะทีทัศน์
ก็คืออาจารย์ท่านเนี้ยแหละค่ะอาจารย์สินแสเป็นคนตั้งก็เป็นผู้มีปัญญาอาจารย์ก็จะเลือกมาประมาณ10 ชื่อให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะ
อืม
อยู่ๆเราก็แบบปิ๊งอันนี้แล้วก็แบบปิ๊งแล้วก็เรียกชื่อนี้ค่ะ
ค่ะ ไม่แต่เห็นบอกว่าพอคลอดออกมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะก่อนกำหนดแต่น้องเนี่ยก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีแต่มีอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้คุณแม่น้ำตาตกตอนนั้นด้วยความที่เป็นคุณ
อืม
ตกมากนะ
แม่
มือใหม่
ลูกมือใหม่ลูกคนแรกนะคะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะวันนั้นตอนนั้น
คือน้ำตาแบบท่วมเลยแล้วกันค่ะคือเหมือนตอนที่เราท้องอ่ะทุกคนประคบประหงมเอาใจเราอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดูแลเราทุกอย่างเลยมีแม่บ้านเสิร์ฟสามีทุกอย่างพาช้อปปิ้งแต่พอวินาทีที่ลูกออกมาเนี่ย
เออ
<laughs> ทุกคนก็ไปหาที่ลูกหมดแล้วด้วยประเด็นคือคุณหมอที่ทำคลอดนี่ออกมาบอกว่าน้องเป็นโรคที่ประมาณว่า1 ใน 100ที่จะต้องแบบคุณต้องคอยมีป้ายชื่อให้น้องนะเพราะว่าน้องห้ามทานอาหารอะไรบ้างเพราะไม่งั้นถ้าทานปุ๊บแล้วจะชักโรคอะไรสักอย่างมันจำไม่ได้ อะไรประมาณใช่ค่ะ
G6PD ใช่ไหมคะเขาจะเรียกเต็มๆว่า
อืม
G6PD deficiency นะคะ
อ๋
อืม
อันนี้แชร์คุณผู้ชมฟังก็คือทานถั่วปากอ้าไม่ได้
อค่ะ อะไรหลายอย่างมาก
แล้วก็หลายๆอย่างระวังจริงนะกลัว
แล้วพอได้ยินอย่างนั้นแล้วคือขวัญช็อกมากขวัญแบบอะไรนะคือตอนที่ท้องเราคิดว่าเราควบคุมลูกได้เราดูแลลูกอย่างดีมากแบบนอนนะลูกอย่างนี้นั่งแบบร้องเพลงคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอออกมามันเหมือนแบบเขาออกไปจากเราแล้วแล้วออกไปจากความรับผิดชอบของเราอะคือแบบฮอร์โมนขวัญตกแบบดิ่งสุดขีดแล้วพอได้ยินอย่างนี้มันแบบมันรับไม่ได้อะ
อืม
ตกใจ
มันเหมือนแบบอะไรเรารับผิดชอบไม่ได้เป็นแม่ที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกแบบตอนนั้นคือร้องไห้ร้องแบบไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ คือเป็นอาการ Baby Blue ไหม
ก็คือเป็นภาวะ ฮอร์โมนคุณแม่ด้วยแล้วมีเรื่องเปลี่ยนแปลงกระทันหัน
น่าจะเป็นฮอร์โมนด้วยเรื่องค่ะ
นอกจริงๆแล้วมีอีกด้วยน้องตัวเหลืองด้วยใช่ไหมคะ
น้องเป็นตัวเหลืองเนี่ยค่ะคุณหมอถึงบอก
โอ้พร้อมๆกันหลายๆอย่างเลย
ใช่ค่ะ
แต่ตัวเหลืองจริงๆแล้วก็ปกตินะคะหมายถึงว่าไม่
ตกใจ จริงๆแล้ว
ได้เป็นอาการที่แย่มาก
แต่คุณหมอบอกเป็นตัวเหลืองเพราะเป็นโรคนี้นะคะ
อ๋อเพราะตัวเหลืองจะมาจากหลายเคสตัว
อ๋อ อ
ใช่
เหลืองนม
า
ค่ะ
แม่ตัวเหลืองจริงๆตัวเหลือง
ค่ะ
ใช่
จาก G6PD อ๋อแล้วต้องส่องไฟ
ใช่ค่ะ ใช่แต่ปรากฏว่าพอเราร้องไห้เยอะแล้วแบบพวกญาติๆก็บอกเราถามลองถามหลายๆความคิดเห็นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขอคุณหมออีกท่านหนึ่งมาดูคุณหมอท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วน้องเป็นตัวเหลืองทางปกติก็คือน้องไม่ได้นมก็คือ
เออ
อื
พอแม่เครียดน้องมาถึงน้องร้องไห้ร้องไห้แม่เครียดแม่ไม่มีนม
ม นมไม่มา
พอน้องพอไม่มีนมประมาณสัก2 วันลูกไม่ได้กินลูกก็ยิ่งกรี๊ดแรงขึ้น
ค่ะ อา
แล้วแม่ก็เครียดอีก
แม่เครียดหนักเข้าไปใหญ่เลยพอมาถึงตัวแดงนี่ร้องกรี๊ดเจอหน้าแม่ร้องไม่รักแม่หรอหรืออะไรไม่เหมือนในละครนะที่แบบว่าลูกจ๋าอย่างเงี้ย
โอ้ย เนาะ แล้วก็พ่อแม่ลูกกอดกันอย่างมีความสุขตลอดไป
ใช่รักมีความสุขไม่ใช่ในความเป็นจริงมันตอนนั้นคือลูกร้องแง่แง่เหมือนแบบตัวอะไรสักอย่างร้องไม่หยุดอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นเบบี้บลูได้ไหมคะอย่างเงี้ย
แน่นอนเลยค่ะอันนั้นใช่
เนาะ ไม่แต่จำได้คือมันแค่2 วันเองนะแต่2 วันนั้นเป็น2 วันรุนแรงของพวกเรามากอ่ะ
รุนแรงมากค่ะ
อืมแล้วคุณหมอแนะนำยังไงคะตอนนั้นคุณแม่เพราะว่าพอเครียดปุ๊บน้ำนมก็ไม่มามันเกิดส่งผลกันเป็นแบบ
คุณหมอก็เลยบอกว่า ไม่มาแน่นอนไม่มีแม้แต่หยดเดียวเลยอะค่ะ
วงจรเลยอะ
ลูกก็ไม่ได้กินแล้วคุณหมอก็แบบตอนห้ามกินเรื่องน้ำยังไม่ให้เลยนมอื่นไม่ให้อย่างเงี้ยค่ะแต่คุณหมออีกท่านหนึ่งพอมาปุ๊บบอกว่าขอเถอะให้น้องกินนมวัว
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วพอกินนมวัวเสร็จให้น้องเดี๋ยวคอยดูน้องจะดีขึ้นเราก็ตัดสินใจตอนนั้นเราก็แบบนมแม่ทฤษฎีนมแม่เราเตรียม
ค่ะ
เครียดเนาะ
พร้อมมาอย่างดีเราอ่านไว้เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะแต่พอถึงความเป็นจริงเราไม่มีอ่ะเราก็เลยตัดสินใจโอเคยอมตอนนั้นเป็นการตัดสินใจที่แบบรู้สึกแย่ตัวเองอีกเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกผิดแต่พอน้องกินปุ๊บน้องกลับมาหาแม่น่ารักพยาบาลอุ้มมาแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนเขาแบบ
ยิ่งรู้สึกผิดหนักใช่ไหมคะ ค่ะ ได้ทานนมอะเนาะ
เขาอารมณ์ดีแล้วเขามันอิ่มท้องอย่างเงี้ยค่ะพอเราได้แบบอุ้ยลูกเราก็น่ารักอะไรเงี้ยก็มองแค่แบบสบตาได้อยู่ได้ใกล้กันใกล้ชิดกันอย่างเงี้ยแล้วน้ำนมก็เริ่ม
ได้แก้ปัญหาก่อน
เห็นไหมคือ
มา
moment มันอาจจะ
ใช่
โอ้
ช้ากว่าคนอื่นหน่อยแต่ว่าคุณแม่ก็ได้ซึมซับ
ช้ากว่าเยอะใช่
moment นั้นอย่างเต็มที
ค่ะ
เมื่อกี้เหมือนก่ลั้นหายใจนะแล้วพอคำว่าแล้วนมแม่ก็มาถอน
อืม
ใช่ใช่พอนมแม่มาเยอะเลยค่ะ
หายใจตามเลยอะ ไม่ที่ถอนหายใจนี่คือน้องขวัญเขาได้มีความสุขสักที
ใช่แล้วหมอก็เลย off นมวัวไป
แล้วก็ happy
อ
แล้วก็เป็นนมแม่ไปตื
อ๋อ
มค่ะ
ลอดก็คือเขาได้กินอยู่แค่ช็อตแรกๆเองค่ะ
ก็สำเร็จแน่
อืม
ใช่
ค่ะ
เห็นไหมสุดท้ายก็ทำได้ตอนนี้ก็ภูมิใจในตัวเอง
ค่ะ ใช่
เอาระหว่างตั้งแต่เป็น
อืม
baby blue จนสำเร็จตอนนั้นสามีเป็นยังไงคะตื่นเต้นไปด้วยหรือว่าช่วยแก้ปัญหายังไง
สามีแบบเห่อลูกมากก็แบบก็คอยดูแลลูกอย่างดีทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
เขาไม่นอยเหมือนเราใช่ไหมคะเขาไม่แบบไม่เครียด
แต่เขาก็คงไม่เข้าใจประมาณแบบไม่เข้าใจอารมณ์ว่าทำไมแม่เป็นอะไรร้องไห้เป็นอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเห็นลูกแล้ว
อืม ทำไมเครียดเยอะ
รู้สึกแบบไม่ได้แบบดีใจแบบอยากเห็นลูกอะไรเงี้ยค่ะ
ของเขามีแต่
อืม
คือตอนนั้นขวัญมี moment อยากแบบอย่าเพิ่งเข้ามาเป็นอย่างนั้นเลยแบบพยาบาลอย่าเพิ่งเอาลูกเข้ามาเพราะแบบแม่ไม่พร้อมอ่ะ
moment ความสุข ฮะ โหเป็นจริงๆเนาะ
พอเห็นลูกแล้วลูกกรี๊ดร้องอย่างเงี้ยขวัญไม่พร้อมที่จะแบบให้ลูกกรี๊ดใส่อ่ะ
อื
คือเป็นอย่างนั้นนะคะทุกคนก็
โอ้
ม
อาจจะไม่เข้าใจว่าแบบเฮ้ยทำไมขนาดนั้นแบบไม่ตื่นเต้นแบบเจอลูกอะไรเงี้ยค่ะ
โหเป็น baby blue หนักหนักหนักๆเลยเนาะ
หนักมากค่ะหนักมาก
อ๋ออาจจะเพราะว่าไม่ได้เตรียมใจไงคือเตรียมใจไว้ว่าจะเจอแบบว่าเออให้นม
โอ้
ยังซักใช่
ไม่ร้อง
เราเห็นแต่ภาพ
ค่ะยังแบบ
อารมณ์ดีอะไรอย่างงี้
แบบนั้นไง
สวยๆใช่
ใช่สวยๆแล้วก็ร่าเริงมีความสุขเพราะเราคิดว่ามันคือเรื่องราวของความสุขแล้วก็คลอดเร็วด้วยเนาะยังไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวเท่าคนอื่น
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าบททดสอบของคุณแม่แต่ละคนมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะแม่ตุ๊กขา
ใช่ ผ่านมาได้อย่างสวยงามแถมให้นมแม่สำเร็จด้วยโอ้
ใช
ใช่ค่ะ
่
ให้ไปจนถึงเมื่อไหร่คะ
ประมาณสัก9เดือนค่ะ
โห
อืมนานนะ
จนเลยอาหารเสริมเลยเนาะน้องก็แข็งแรงมาโดยตลอด
ค่ะ แข็งแรงค่ะ
เด็กชายทีทัศน์ของเรา
ค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าคุณแม่เป็นคุณแม่นอกจากจะหวานๆแต่งตัวหวานนี้นะแม่ตุ๊กลุยด้วยขับมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่เธอเน้นในการนำมาสอนลูกน้องทีทัศน์ก็คือหลักธรรมะ
โอ้
เป็นยังไงบ้างคะคือคุณขวัญศึกษาเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะ ตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์เลยป่ะคะตอนนั้น
คือจริงๆขวัญศึกษามาตั้งแต่ตอนขวัญแบบตอนอยู่มัธยมอะค่ะ
ค่ะ
อืม
อยู่ๆก็รู้สึกอยากแบบปฏิบัติธรรมเอง
ค่ะ
อ๋ออยู่แล้ว
นะคะไม่ได้ไปเข้าวัดไม่ได้ไปอะไร
โอ้ยตั้งแต่เด็กตั้งแต่คุณขวัญเองเป็นเด็ก
คืออยู่ๆก็แบบใช่อยากขึ้นไปนั่งสวดมนต์อยากไปนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกแม่แม่ก็แบบอยู่ไหนก็จะอยู่ห้องพระรู้สึกอยากทำเองตอนนั้น
โอ้ ไม่ได้ไปกับคุณแม่คุณยายด้วยอยากไปเอง
ไม่ได้สอนใช่ค่ะ
แม่ยังต้องหาเลยว่าอยู่ไหน
คุณแม่เคยพาไปตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนจำได้ว่าเคยไปนั่งสมาธิหลายๆคนรวมกันแต่พอหนึ่งตอนที่อยู่เตรียมอย่างเงี้ยจำได้เลยว่าแบบอุ๊ยเรารู้สึกว่าแบบเราอยากนั่งสมาธิเราอยากสวดมนต์อยากอะค่ะก็เลยขึ้นไปเองแล้ว
โอ้
โอ้
ก็สวดไปมั่วๆไม่ได้อะไรไปหยิบหนังสือที่แม่มีก็เปิดหาอ่านไปแล้วก็นั่งมองพระเฉยๆแล้วมีความสุขอยู่ใน
โ
โอ้
ห้องพระแล้วเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห ไม่แล้วเด็กมัธยมมีแต่ช่วงนั้นจะเป็นแบบหัวเลี้ยวหัวต่อที่ค่อนข้างจะ
ดีจัง จริง
ใช่
ซ่าๆหน่อยเนาะ
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเย็นแล้วเราแบบนิ่งอะ
ไม่ได้ดูมาจากในหนังไม่ได้
อืม
ไม่ได้เอามาตามไหนเลยใช่อยู่ๆอยากเข้าไปค่ะ
เดินเห็นหนังสืออะไรอยู่ดีๆรู้สึกขึ้นมาเอง อันนี้ถ้าพูดตามความเชื่อของตุ๊กนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็เชื่อว่าเขาทำมาเยอะแล้วตั้งแต่คนก็จะบอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
อ๋อค่ะ
ทำมาจากสะสมมาจากชาติก่อนๆเขาเหมือนมาต่อ
อาจจะแบบคุ้นชินกับอันนี้แล้วพอเข้าไปแล้วรู้สึกมีความสุขเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอันนั้นมีประโยชน์จังเลยตอนนั้นเนี่ยค่ะแล้วพอเข้ามหาลัยไปปุ๊บเราก็เลย
อืม ค่ะ แล้ว
เหมือนแบบจบไปอ่ะเหมือนแบบเราก็เป็นชีวิตมหาลัยที่แบบมีความสุขอยู่กับ
ค่ะ
ชีวิตใหม
เพื่อนนะ
ค่
่
ใช่ใช่ไหมเราก็ลืมในการปฏิบัติธรรมไปตอนนั้นนะ
ะ อื
เป็น
คะลืมไปเลย
ม
ช่วง
ใช่เป็นช่วงแล้วปรากฏว่าตอนท้องก็ยังไม่เท่าไหร่ค่ะเราก็ยังรู้สึกว่าเราทำหน้าที่ของแม่มนุษย์อะไรปกติไปแต่พอวินาทีที่ลูกคลอดออกมาเนี่ย
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันแน่นอนที่ขวัญบอกเราควบคุมไม่ได้เรานึกว่าเราควบคุมได้ทุกอย่างเราควบคุมได้โอ้ลูกเป็นสิ่งมีชีวิตที่ควบคุมไม่ได้อะขวัญก็เลยรู้สึกว่าแบบฉะนั้นถ้าเราแบบเราทุกข์กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เราไปอยู่ไปอินกับสิ่งนั้นเราจะเป็นทุกข์มากๆขวัญหันกลับมาหาธรรมะนะเวลาที่ลูกออกมาแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วใจเราก็เป็นอย่างนี้เราหาทางออกในชีวิตไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ เอาแล้วมันรู้ได้ยังไงว่าต้องหาธรรมะ
ก็เลยกลับมาธรรมะ มันกลับมาได้เองเหมือนตอนที่อยู่เตรียมแล้วที่ไปนะใช่ค่ะอยู่มันไม่มีทางออกอื่นอีกแล้วสำหรับขวัญ
คิดเอง แวบขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอคะ
มันก็รู้สึกใช่ค่ะ
โอ้
ไม่งั้นเราก็จะทุกข์ไม่งั้นเราก็จะกรี๊ดแล้วคนรอบข้างก็ไม่เข้าใจเราสามีก็เหนื่อยพ่อแม่ก็เครียดเห็นหน้าแม่เห็นหน้าพ่อแล้วแบบตายแล้วเราทำให้พ่อกับแม่เราเครียดขนาดนี้ที่เราร้องไห้ทุกข์กับลูกเราก็เลยแบบกลับมาปฏิบัติธรรมเราก็รู้สึกแบบเราเข้าใจแล้วลูกก็เป็นแบบนี้เราเป็นแบบนี้อย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อื ม
เออ
ค่ะมันก็เลยดีขึ้นค่ะ
อืมก็คือเป็นวิธีการที่คุณขวัญใช้มาก่อนหน้านี้แล้วก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนิ่งขึ้นก็เลยอยากจะส่งต่อให้ลูกเห็นบอกว่าเริ่มต้นที่ศีลห้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่อันนี้ ใช่ค่ะศีลห้าจะสำคัญมากสำหรับบ้านนี้คือบ้านเราจะแบบเน้นศีลห้าแล้วสำหรับเด็กขวัญว่าแบบง่ายที่สุดของเขาคือศีลห้าจะจับเขานั่งสมาธิหรือสวดมนต์อาจจะแบบค่อนข้างยากแต่ว่าให้เขารู้ว่าศีลห้ามีอะไรแล้วมันแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารู้หมดแล้วเขาก็จะพยายามปฏิบัติตามนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อย่างนี้เราเริ่มต้นตั้งแต่น้องกี่ขวบอะคะคุณแม่
จริงๆเริ่มแต่เด็กๆเลยค่ะ
โอ้นี่รูปไปวัดใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คะ เริ่มตั้งแต่เท่าไหร่นะคะ
ก็เด็กแบบขวบสองขวบอะไรอย่างนี้เลยคือ
จริงๆค่ะ
เออ
พูดให้เขาฟังใช่ไหมคะ
สองสามเขาไม่รู้เรื่องตอนนั้นก็ให้เขาได้เห็นได้แบบ
อืม
ได้ไป
คืออันดับที่หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ซึ่งก็ไม่ควรฆ่าอยู่แล้ว
แน่นอนไม่ควรทำร้ายสัตว์
ข้อสองไม่ลักทรัพย์ก็เรา
อืม
ค่ะก็ไม่บีบของของคนอื่นใช่ค่ะ
ไม่มีความจำเป็นต้องลักอยู่แล้วข้อสามอ่ะกาเมอันนี้น้องง่ายอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
สี่ไม่พูดปดสอนเขาตั้งแต่เด็ก
อันนี้อาจจะค่อนข้างยากสำหรับเด็กแต่ว่าหลัง
แต่ก็สอน
อืม
จากนั้นเขาก็จะพูดความจริงเรื่อยๆ
ไป ข้อห้า
เวลาเขา
อืม
ก็คือสำหรับเด็กๆง่ายอยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยศีลเสมอกันทั้งบ้าน
ทำผิด ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อด้วย
พ่อปฏิบัติมากพ่อไม่ดื่มอะไรค่ะ
คุณพ่อก็ไม่ดื่มเหรอคะ โอ้โชคดีจังเลยมีสามีเนาะที่ดีมาก
อื ม
ค่ะ
เลยคือศีลห้าเสมอกันทั้งพ่อแม่ลูก
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้เห็นตั้งแต่ข้างนอกนะเห็นคุณขวัญเนี่ยคุณสามีอะคือดูนิ่งทั้งคู่เลยอะคือดูแบบดูสงบอะแม่ตุ๊กไม่เหมือนเราสองคนเดินเสียงดังโวยวาย
ใช่ไหมเดินก้องแก้งก้องแก้งเขาดูมีออร่า
ใช่ใช่จริงแล้วอย่างนี้คือ
ดีจัง
นอกจากปฏิบัติทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกแล้วคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยไหมคะ
คุณตาคุณยายปฏิบัติค่ะใช่ค่ะ
ปฏิบัติอยู่แล้วก่อนหน้านี้ด้วย
ว้า
ค่ะ
ว
เชื่อว่าคุณขวัญก็ซึมซับมาจากคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ใช่ค่ะคือตลอดเวลาที่แบบแม่ไปส่งที่โรงเรียนแม่จะเปิดธรรมะตอนนั้นเราก็รู้สึกหนวกหูจังไม่อยากฟังหลับบ้างตื่นบ้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ปรากฏมันซึมเข้าไปก็เลยใช้เทคนิคนี้กับลูกค่ะลูกขวัญก็เปิดธรรมะทิ้งไว้เลยนอนเนี่ยก็จะฟังธรรมะตลอดเวลาค่ะได้บ้างไม่ได้บ้างเขาก็ชินกับเข้าไปเองแน่นอนขวัญเชื่ออย่างนั้นนะคะ
อืม อืม อ๋อเปิดให้ฟัง อืม ค่ะแล้วอย่างนี้เรื่องระบบการศึกษาค่ะเดี๋ยวนี้มีโรงเรียนทางเลือกเนาะที่เป็น
วิถีพุทธ
วิถีพุทธคุณขวัญไปไหมคะ
อย่า ขวัญสนใจมากพอดีอยู่ไกลบ้านค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ต้องเลือกใกล้บ้านไว้ก่อนเนาะ
ก็เลยได้แต่แบบ
ใช
ใช่ ค่ะ
บ้านอยู่โซนไหนคะ
บ้านอยู่แถวดอนเมือง
ค่ะ
อ๋อจะได้ช่วยโอ้แต่แถวนั้นจะมีโรงเรียนทางเลือกน้อย
ค่ะ โรงเรียนก็ใช่ค่ะ
ไกลเลยอะไม่เป็นไรยังไงคุณพ่อคุณแม่สอนเต็มที่ขนาดนี้แล้วว่าโรงเรียน่ก็อีกส่วนหนึ่งเท่านั้นเองยังไงคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นหลักเห็นบอกว่านอกเหนือจากเลี้ยงลูกด้วยธรรมะดำรงตนอยู่ในศีลห้านะคะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างนี้กันทั้งครอบครัวทั้งตระกูลเลยนอกจากนั้นแล้วก็ยังช่วยเหลืองานการกุศลด้วยมีทั้งช่วยสุนัขช่วยคนตาบอดช่วยมูลนิธิต่างๆอันนี้น้องขวัญเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ใช อืม
อันนี้คือเป็นความสุขของการทำงานขวัญมีคนถามว่าขวัญแบบทำงานแล้วมีความสุขยังไงขวัญบอกว่าทุกปีขวัญจะแบบอยากทำงานเพื่อจะแบบว่าปีนี้เราจะเอาเงินที่เราได้มาเนี่ยเอาไปทำอะไรทุกปีขวัญจะตื่นเต้นมากอย่างปีที่แล้วไปเกี่ยวกับน้องๆที่แบบตาพิการอะไรเงี้ย
คะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋
เราก็รู้สึกว่าเราก็ดีใช่ค่ะแล้วก่อนหน้านู้นก็เป็นของพี่เก๋อย่างเงี้ยค่ะของสุนัขใช่ค่ะแล้ว
อช่วยทุกมูลนิธิ The Voice
อืม
ก็ปีนี้เราก็จะเน้นเหมือนกันเกี่ยวกับของคนแก่ผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ตั้งเอาไว้
ค่ะ
ใช่ค่ะเราจะทำทุกๆปีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ของปี 59 โถอนุโมทนา
อืม
มันมีความสุขอะไรค่
สาธุด้วยค่ะ
ใช่ถือว่าเป็นครอบครัว
ะ
อนุโมทนาขอเกี่ยวบุญด้วย
ที่น่ารักมากคือประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ลืมที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นที่อาจจะยังไม่ได้มีเท่าเรานะคะเป็นคุณแม่ที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากเลยอะแล้วก็เป็นเชื่อว่าส่งต่อสิ่งดีๆแบบนี้ให้ลูกได้เต็มที่แน่นอนเพราะฉะนั้นอยากให้คุณขวัญช่วยนิยามคำว่าแม่ในแบบฉบับของคุณขวัญให้เราฟังได้ไหมคะ
ค่ะ แม่
ค่ะ
ขวัญว่าแม่เป็นผู้ประคองอะค่ะคือแม่ไม่ควรไปควบคุม ไปคิดว่าเราเป็นเจ้าของของลูกขวัญไม่เคยคิดว่าแบบว่าลูกคือเป็นของของเราอย่างเงี้ยค่ะเขามีชีวิตของเขาเขา
อืม
ค่ะ
ดำเนินด้วยตัวเขาได้อยู่แล้วถ้าไม่มีเราแต่เราจะเป็นผู้ประคองให้เขาเดินในทางที่ถูกที่ควรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ฉะนั้นแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีถ้าแม่แบบสอนลูกแล้ว
อืม
แม่ไม่ทำในสิ่งที่แม่สอนเงี้ยลูกเขาก็จะแบบไม่ใช่อ่ะผู้ประคองนั้นจะเป็นประคองไปในทางที่ผิดอ่ะ
อืม โอ
ขวัญก็เลย้รู้สึกว่าแบบเนี่ยคือหน้าที่ของแม่ค่ะ
ดีจังดีมากแล้วที่ดีกว่านั้นคือโชคดีของน้องทีทัศน์เนาะเป็นยังไงบ้างล่ะคะ8
อืม ค่ะ
ขวบนิสัยเป็นยังไงบ้างแอบเมาน้องนิดนึง
ก็ น้องเป็นผู้ชายค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอคะเหมือนคุณพ่อ
ผู้ชายจริงๆเลยค่ะจะไปหวังให้เขาแบบชมแม่หน่อยสิอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคนที่พูดความจริงนะถ้าวันนั้นแบบแม่ไม่สวยวันนี้เขาก็จะใช่วันนั้นเขาก็จะพูดตรงๆ
วันไหนโซมวันไหนอะไร วันหลังพามานะคะอยากเห็นน้องประคองลูกไปในทางที่ถูกที่ควรแล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีไม่ใช่เหมือนน้องแอมใช่ไหมคะสอนลูกไม่ให้กินน้ำอัดลมกินเองทุกวันเลยค่ะดูดใหญ่
ค่ะ
แม่ตุ๊กแม่ตุ๊กค่ะเดี๋ยวไว้เทปหน้านะคะเดี๋ยวหนูจะบอกว่าแม่ตุ๊กทำอะไรบ้าง <laughs> หมดเวลาแล้วเหรอคะ
เลยค่ะ ชอบอะไรแต่วันนี้หมดเวลาแล้วเราพาแขกรับเชิญไปสแตมป์ลายนิ้วมือก่อนเห็นไหมทัน
<laughs>
ค่ะ
เชิญเลยค่ะน้อง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขวัญเชิญ
ขอบคุณนะค
ค่ะขอบคุณ
เลยค่ะ
ะ
ค่ะ
เปิดตัวให้ตรงโอเคค่ะสีอะไรก็ได้ ได้ค่ะแล้วก็เลือกมุมของตัวเอง สามีปั๊มด้วยกันไหมคะ
มุมไหนก็ได้
ได้เลยค่ะเชิญไหมคะมาไหมคะ อันนี้แล้วก็ <laughs> มีพี่ตุ๊กใหญ่กว่าเช็ดเลย แล้วก็เซ็นชื่อด้วย พี่ตุ๊กถือให้
ค่ะและสำหรับคำถามนะคะในช่วงของ Mom's Care ที่คุณแม่ทางบ้านฝากมานะคะถามมาว่าเป็นโรคผนังหัวใจรั่วสามารถตั้งครรภ์มีบุตรได้ไหมนะคะเราไปฟังคำตอบจากคุณหมอพร้อมกันค่ะ
Mom Care.
ผนังหัวใจรั่วเนี่ยส่วนมากจะเป็นแต่กำเนิดนะฮะซึ่งสามารถ ตั้งครรภ์ได้แต่ไม่ใช่ทุกกรณี ถ้าหากว่าผนังหัวใจรั่วรุนแรงก็จะไม่ได้ หรือตั้งครรภ์แล้วก็จะมีความเสี่ยงมาก ถ้าหากว่ารั่วไม่มากหรือคนไข้อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่ารั่วเขาก็อาจจะตั้งครรภ์ไปอันนั้นก็ส่วนมากจะสามารถให้การตั้งครรภ์ดำเนินต่อแต่ว่าต้องได้รับการดูแลจากแพทย์โรคหัวใจทั้งจากสูติแพทย์ อย่างต่อเนื่อง
Mom Care.
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะนายแพทย์ไพบูลย์อัศวะเลิศแสงนะคะอายุรแพทย์โรคหัวใจจากโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินค่ะ
รวมถึงคุณผู้ชมนะคะมีคำถามสงสัยแบบนี้ค่ะส่งคำถามเข้ามานะคะใน Facebook momclub.mcot เราจะนำมาทยอยตอบโดยผู้เชี่ยวชาญค่ะมีคำถามไหมคะวันนี้
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะส่วนวันนี้ มีค่ะคำถามร่วมสนุกกับเรานะคะ
ไม่คำถามเรื่องลูกมีไหมคะวันนี้
อ๋อยังไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีเลี้ยงโดยดีมาตลอดนะคะ
อ๋อยังดีอยู่ค่ะ
สามีเลี้ยงใช่ไหมคำถาม
ช่วยกันเลี้ยงสิคะคำถามนะคะบอกว่าให้คุณแม่นะคะบอกหลักธรรมที่ใช้เลี้ยงลูกมาพร้อมเหตุผล
วันนี้ อ๋อ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อด้วยก็ได้เมื่อกี้หนูพูดผิดไปว่าคุณแม่คือทุกคนในครอบครัวใช้หลักธรรมไหนในการสอนลีูก
ด มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช่แล้ว
และใช้ได้ทุกข้อนะคะเอาเป็นว่าของครอบครัวคุณเอาแบบว่าคิดว่าถูกใจเรามากที่สุดเพราะเรามี3 รางวัลอะไรอะน้องเอ็ม
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะวันนี้นะคะก็มี flash card นะคะเป็น Cambridge Babyนะคะคือเป็น
อ๋อ ค่ะ
flash card ที่สามารถ เด็กๆอ่ะปลอดภัยสำหรับเด็กๆเอาเข้าปากได้
กินได้ว่างั้น
ใช่กินได้แล้วอันนี้หนูเอาไปให้ไลฟ์เล่นแล้วคือข้างในเนี่ยจะแฟลช
อะไรนะ เอ็มเคี้ยวไม่ออกอ่ะมันกัดไหมคะ
หมายถึงว่าให้เด็กๆสามารถเข้าปากเวลาเขาเล่นปลอดภัย
อ๋อเข้าปากแล้วปลอดภัยแต่ไม่ใช่ให้พี่ทานเป็นอาหารมื้อกลางวันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ของพี่มีอยู่แล้ว
เจ็บฟัน
4-5 กล่องที่พี่สั่งไว้อยู่ข้างนอก
เบาๆ
<laughs> ส่ง
เอาส่งเข้ามาค่ะใน Facebook
มาร่วมสนุกกับเรานะคะที่ Facebook momclub.mcot นะคะ
ตอบมาเป็นคอมเมนต์ใต้รูปภาพนี้นะคะจะมีรูปของรางวัลแล้วก็รูปสวยๆของพิธีกรนี้ค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงของ
Mom's Beauty
MOM CLUB.